ขอบคุณครับ นี่นะครับ หกตัวแรกงอมีพิเชษนะครับ แล้วก็พี่ พิเชษอยู่หน้านะครับ แล้วตามด้วยพี่บ่าวนะครับ แล้วก็พี่เอกราชนะครับของเราอยู่ตรงกลาง แล้วน่าจะคิดว่าพี่แจ็คไปเล่นหลังช่วยพี่ประสิทธิ์นะครับ แล้วโกของพวกเราก็เป็นทองชัดนะครับ มือหนึ่งของพวกเรา นี่ครับ ครับ เริ่มการแข่งขัน
ไปไปไป
Blessing House พบกับ Brothers friends
อย่าให้เขามีเวลา
บอลอยู่ที่ Brothers Friends จังหวะนี้ได้
ให้
Blessing House Channel นะครับ
เขาออกบอลบีบให้เขาออกบอล
ในที่ยูทูบนะครับ
เดินให้เขาออกบอลเขาตันแล้วตันแล้วอึ๊บ
เพจเรา Blessing House FC นะครับ
แจ๊ยิง อาจารย์อย่าฟาวนะโอเค
เย้ หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วนะครับ จังหวะนี้ Blessing House ออกนำ Brothers Friends นะครับ สังหารโดยพิเชษนะครับ
เยี่ยมอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
สังหารโดยพิเชษนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ นะครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์
โก้โก้ยายาเมอนะ
Blessing House นำนะครับ ตอนนี้
ทีครับ
พิเชษ
ดีดี
ตัดบอลได้มา จังหวะนี้ว่าไง ยังได้บอลอยู่ อุ้ย
ลากไปโอเคเบาหลังเข้า
สิบแล้ว จังหวะนี้
โอเค
อุ้ย บอลพุ่งแรงนะครับลูกนี้
ดีมากพี่เบาดีมาก
ยี่สิบแล้ว อุ้ย
ทีพี่แจ๊ค เบาขวาซ้ายได้หมดโอเคอีกทีหนึ่งพี่แจ๊คเต็มข้อแล้ว
อุ้ย
โอ้ย
บอลชนเสานะครับ
แหมเอ้ยพี่เบาซ้ายเต็มข้อแล้วโอเค
สองประตูต่อศูนย์นะครับ ตอนนี้ Blessing House นำ Brothers Friends
เยี่ยม
สองประตูต่อศูนย์นะครับ นะครับ
ขอบอลอย่างนี้แหละขอบอลให้เขาเข้า
สองประตูต่อศูนย์แล้วนะครับ จังหวะนี้
ไม่เป็นไรไม่ต้องโดดไม่ต้องโดดโอเคเข้ามาเข้ามาไล่มาเลยพี่เบา
อุ้ย ผู้ชมจากอาบูดาบีโอโมแล้วครับ ตอนนี้เข้าประตูเป็นที่เรียบร้อยนะครับสองประตูต่อหนึ่งครับ
ได้ได้เห็นไหมโค้ชบอกผมมาดักเลยนี่
นี่ครับ กระย่าวันนี้
เนี่ยแจ็คอะแจ็คอะนายอะจบโอเค
โอ้ยสามประตูต่อหนึ่งครับจังหวะนี้ สามประตูต่อหนึ่งนะครับ ลูกนี้ ลอดด่านประตูเข้านะครับลูกนี้
หาช่องวิ่งเยอะๆหน่อยเฮ้ยสองแดงนะ ใจเย็น ให้เขาซ้ายขวาเนี่ยออกซ้ายมามาพลิกไปใจเย็นเนี่ยเอกวิ่งแล้ว
สวย
โอ้โห
อุ้ย
มันล่าไปอีกอย่างนิดเดียวไปที่สุดท้ายบอกนะ มาพี่อยู่เข้า
เย้พี่โคตรโหด เก่งมากเลยครับ
ใจง่ายๆพี่
เราต้องมีแผนเราต้องมีแผน <laughs> เราต้องมีแผน
ได้อยู่ครับ
ยิงพี่ยิง
อุ้ย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
หมดเวลาการแข่งขันนะครับ Blessing House ชนะ Brothers friends สามประตูต่อหนึ่ง นะครับ แต่ละคน ไปแปะไม้แปะมือกันนะครับ Blessing House ชนะ Brothers friends